สวัสดีครับ มาฝึกทำโจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยกันดูนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่ามานีนำเงินไปฝากธนาคาร สี่หมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี และเสียภาษีดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อฝากครบ หนึ่ง ปี มานีจะมีเงินเท่าไหร่ ในโจทย์ข้อนี้นี่จะมีการเสียภาษีดอกเบี้ยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดดอกเบี้ยว่าได้จำนวนจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วเนี่ย เราต้องเอาจำนวนเงินนั้นมาคิดเสียภาษีดอกเบี้ยด้วย แล้วถึงจะเป็นดอกเบี้ยจริงๆที่เราได้รับนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแรกกันก่อนเลยนะครับ ว่าเราจะพิจารณาโจทย์แล้วก็เริ่มต้นคิดหาดอกเบี้ยอย่างไร อย่างแรกเลยเราเห็นแล้วครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยเขาบอกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นหมายความว่าทุกๆหนึ่งร้อยบาท เปอร์เซ็นต์คือเทียบกับร้อยใช่ไหมครับ เราจะได้ดอกเบี้ย สี่ บาทนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ คุณครูขอเขียนตรงนี้ก่อนนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ย อ่า สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี อ่า เราเขียนครบเลยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นหมายความว่าถ้าเราฝาก หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าเราฝากเงิน หนึ่งร้อย บาท เราจะได้นะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ถ้าเราฝากเงิน หนึ่งร้อย บาท เราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ครับ สี่ บาท เราจะได้ดอกเบี้ย สี่ บาท เพราะว่าเปอร์เซ็นต์คือเทียบกับ หนึ่งร้อย นะครับ เราฝากเงิน หนึ่งร้อย บาท เราจะได้ดอกเบี้ย สี่ บาท แต่เราฝากเงินจริงๆเท่าไหร่ครับ เราฝากเงินจริงๆถึง สี่หมื่น บาทนะครับ สี่หมื่น บาท เพราะฉะนั้นเราจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ กรณีข้อนี้เราคิดหาดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าเราจะต้องนำดอกเบี้ยที่ได้ที่การที่ธนาคารให้ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปหักภาษีก็คือไปเสียภาษีด้วย เพราะฉะนั้นเราคิดดอกเบี้ยล้วนๆก่อน ยังไม่ยังไม่ต้องเอาเงินต้นมารวมนะครับ ก็ฝาก หนึ่งร้อย บาทจะได้ดอกเบี้ย สี่ บาท นี่คือดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะฉะนั้นฝาก สี่หมื่น บาทล่ะ ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ ที่เราทำกันมาหลายๆคลิปเลยนะครับ ก็คือนำตัวเลขล่างนี้นะครับ ก็คือ สี่หมื่น คูณข้างบนนะครับ คูณเลขสี่ข้างบน แล้วก็นำหนึ่งร้อยลงมาหารแบบนี้นะครับ นำหนึ่งร้อยลงมาหารแบบนี้นะครับ เห็นอยู่นะครับ โอเค เราก็สามารถตัดศูนย์ได้สองตัวเลยนะครับ แล้วก็ สี่คูณสี่ สิบหก นะครับ แล้วก็มีศูนย์เหลือสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยที่คิดได้ในตอนแรกก่อนหักภาษีนะครับ ดอกเบี้ยที่คิดได้ตอนแรกก่อนที่เราจะหักภาษีเนี่ยหนึ่งคือ หนึ่ พันหกร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท แต่เราไม่ได้รับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เพราะว่าเราจะต้องมีการเสียภาษีนะครับ ซึ่งภาษีที่เราจะต้องเสียเนี่ย เขาบอกว่าภาษีดอกเบี้ยนะครับ ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำว่าภาษีดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะมีการคำนวณต่อนะครับ ว่า เอ๊ะ มันคิดหาเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราจะเหลือเท่าไหร่นะครับ โอเค ภาษีดอกเบี้ยนะครับ อ่ะ คุณครูเขียนตรงนี้ เสียนะครับ เสียภาษีดอกเบี้ยนะครับ เสียภาษีดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า เสียภาษีดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้นะครับ ที่เราคิดกันเราได้ดอกเบี้ย หนึ่งพันหกร้อย บาทใช่ไหมครับ ดอกเบี้ย หนึ่งพันหกร้อย บาท อ่า เราเขียนไว้กันลืมนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งพันหกร้อย อ่า เราได้ดอกเบี้ยเมื่อกี้ หนึ่งพันหกร้อย แต่เราต้องเอา หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยไปเสียภาษีดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คำว่าเสียภาษีดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ถ้าดอกเบี้ย อ่า ถ้าเราได้ดอกเบี้ยนั่นเองนะฮะ หนึ่งร้อย บาท เราต้องเสียภาษีเท่าไหร่ครับ ต้องเสียภาษีเท่าไหร่ครับ ถ้าได้ หนึ่งร้อย เราจะเสียภาษี สิบห้า บาท เริ่มคุ้นๆไหมครับ เวลาทำโจทย์เกี่ยวกับบทประยุกต์พวกที่ใช้วิธีการคิดเทียบต่างๆเนี่ย พยายามนึกเป็นเรื่องราวนะครับ เอ๊ะ เสียดอกเบี้ย เสียภาษีดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าได้ดอกเบี้ย ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเทียบกับร้อยใช่ไหมครับ แสดงว่าเสียภาษีไป สิบห้า บาทนะ เพราะเสียไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ดอกเบี้ยจริงๆที่เราได้เท่าไหร่ครับ ดอกเบี้ยจริงๆที่เราได้ ได้ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยจริงๆที่เราได้ไม่ใช่หนึ่งร้อย แต่เราได้ดอกเบี้ยถึง หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมครับ ที่เรามาคิดกันเมื่อกี้ หนึ่งพันหกร้อย บาท เราได้ดอกเบี้ยตั้ง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยนะ เราจะเสียภาษีเท่าไหร่ล่ะ อ่ะ ก็เสียภาษีเอา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ วิ่งขึ้นไปคูณ สิบห้า นะครับ แล้วก็จับ หนึ่งร้อย ลงมาหารแบบนี้นะครับ จับ หนึ่งร้อย ลงมาหารแบบนี้ โอเค เราจะได้เท่าไหร่ แล้วก็คำนวณนะครับ สามารถตัดศูนย์ได้สองตัวเช่นเดิม ชึบ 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 นะ แล้วก็จะเป็น สิบหก คูณด้วย สิบห้า นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาท อ่า แสดงว่าดอกเบี้ย หนึ่งพันหกร้อย บาทน่ะ เสียภาษีไป สองร้อยสี่สิบ บาทนะครับ เสียภาษี อ่า คุณครูเขียนตรงนี้นะครับ กันเราพลาด เสียภาษีไปเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ บาท ก็มาหาดอกเบี้ยจริงๆที่เราจะได้รับเลยนะครับ แสดงว่า ได้ รับ ดอกเบี้ยนะครับ เมื่อกี้ที่คิดดอกเบี้ยในตอนแรกเลยคือเป็นดอกเบี้ยที่คิดจากอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่ได้เสียภาษี เมื่อเราเสียภาษีไป สองร้อยสี่สิบ ได้รับดอกเบี้ยที่เราได้รับจริงๆก็คือเอา หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ลบ สองร้อยสี่สิบ นั่นเอง เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่เราได้รับก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ลบภาษีที่เสีย สองร้อยสี่สิบ ก็จะเหลือ หนึ่งพัน นะครับ สามร้อยหกสิบ บาท อ่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท เพราะฉะนั้น เมื่อฝากครบหนึ่งปีนะครับ อ่า ในโจทย์เดี๋ยวให้ดูโจทย์ย้อนไปนิดนึง เขาบอกว่าเมื่อฝากครบหนึ่งปีเนี่ย มานีจะมีเงินเท่าไหร่ เมื่อฝากครบหนึ่งปี มานีจะมีเงินเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ฝาก ครบหนึ่งปี จะ มีเงิน หมายความว่าต้องเอาเงินต้นนะครับ เงินต้นมารวมกับดอกเบี้ยที่ได้รับ ในเมื่อดอกเบี้ยเราได้รับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ เงินต้นก็คือ สี่หมื่น นะครับ แล้วก็ เอา สี่หมื่น นะครับ รวมกับดอกเบี้ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ สี่หมื่น อ่า ไม่เห็นนะครับ สี่หมื่น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนั่นเอง โอเค นี่ก็คือเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนะครับ นี่ก็คือเป็นจำนวนเงินนะครับที่มานีจะได้รับนะนั่นเองนะครับ เมื่อฝากครบหนึ่งปีมานีจะมีเงินเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเงินต้น สี่หมื่น นะครับ ได้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บ เกิดการหักภาษีดอกเบี้ยไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หักเสร็จปุ๊บ ก็เอาดอกเบี้ยที่ได้รับจริงๆมาบวกกับ สี่หมื่น นะครับ ก็จะเป็นนี่นะครับ หนึ่ง สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะครับ คือพูดง่ายๆ ถ้าไม่เกิดการเสียภาษีดอกเบี้ยเนี่ย ก็จะ เอา หนึ่งพันหกร้อย มาบวกเลย จะเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทที่เราคิดตอนแรกมาบวกเลย แต่เผอิญว่าเราเสียภาษีดอกเบี้ยด้วย ก็เอา หนึ่งพันหกร้อย ที่เราควรจะได้รับตอนแรกเนี่ยมาหักภาษีไป สองร้อยสี่สิบ นะครับ มันก็จะเกิดเป็นจำนวนเงินใหม่ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ อันนี้คือดอกเบี้ยที่ได้ รวมกับเงินต้นของเรา สี่หมื่น ก็จะเป็น สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ลักษณะการคิดแต่ละข้อถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ยจะคล้ายกันนะครับ จะมีลักษณะการคำนวณที่คล้ายกัน เพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจความหมายว่าโจทย์กำลังถามอะไรกัน ถามอะไรเรากันแน่นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ได้มาเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ได้เลยไหม หรือต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรมันบ้างนะครับ ก็ขอให้ฝึกดูจากหลายๆตัวอย่างนะครับ จะเกิดความเข้าใจอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ